เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของน้องลี่ครับน้องลี่เกิดและเติบโตที่อำเภอเมืองของจังหวัดหนึ่งในภาคกลางตอนบนแต่แม่ของน้องลี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ครับที่ได้ไปเจอพ่อของน้องลี่ตอนเรียนมหาวิทยาลัยพอแต่งงานก็ย้ายเข้ามาทำธุรกิจด้วยกันที่บ้านของพ่อตั้งแต่น้องลี่เกิดก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของแม่อยู่บ้างซึ่งอยู่ในภาคเหนือตอนล่างจะไปแค่ช่วงวันสำคัญเช่นวันสงกรานต์พอรดน้ำดำหัวอะไรเสร็จก็จะลงมาเที่ยวมานอนในเมืองบ้านของคุณตากับคุณยายเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวสไตล์ชาวเขาทั้งที่แม่ของน้องลี่ก็พยายามชวนมาอยู่ด้วยกันในเมืองก็ไม่ยอมลงมาก็บอกว่าชอบวิถีชีวิตแบบนี้และรักบ้านหลังนี้มากซึ่งน้องลี่เองก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรกลับชอบด้วยเวลาไปบ้านนั้นก็จะรบเร้าว่าอยากนอนที่นี่ตั้งแต่เด็กแต่เป็นตากับยายเองที่ไม่อยากให้นอนเพราะว่ามันนอนไม่สบายไม่ได้มีเตียงนุ่มๆหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งตอนนั้นน้องลี่อายุประมาณ15ปีคุณแม่ก็ได้รับข่าวจากผู้ใหญ่บ้านว่าคุณตาเสียชีวิตแล้วบอกว่าคุณตานอนไหลตายไปโดยไม่ได้ป่วยอะไรเลยน้องลี่เห็นคุณแม่ร้องไห้และบอกกับพ่อว่าจะต้องกลับบ้านไปช่วยงานศพน้องลี่อยากจะไปด้วยก็เลยบอกแม่ไปแบบนั้นแต่แม่บอกว่างานศพที่นั่นต้องจัดกันถึง13วันถ้าจะลาโรงเรียนต้องลาเกือบ2อาทิตย์เลยนะแต่น้องลี่ไม่ยอมครับถึงขั้นขอร้องให้โทรไปลาครูแบบจริงๆจังๆโดยที่น้องลี่เองเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วครูเลยไม่ได้ว่าอะไรบอกว่าเดี๋ยวจะจดไว้ให้ว่าตอนนั้นเรียนวิชาอะไรบ้างจะได้กลับไปย้อนอ่านพอเป็นแบบนี้แม่ก็ปฏิเสธไม่ได้ก็เลยพากันกลับบ้านต่อรถ2แถวไปถึงเย็นวันนั้นเลย เมื่อไปถึงช่วงเย็นก็เห็นว่าชาวบ้านอยู่กันเต็มบ้านแม่วิ่งเข้าไปกอดคุณยาย ยายก็พาไปดูคุณตา ซึ่งนำศพไปวางไว้บนแคร่ไม่ได้เอาใส่โลงอะไรเลยนะครับวางแบบอย่างนั้นเลยก่อนที่แม่จะเข้าห้องไปเปลี่ยนชุดชนเผ่าออกมาน้องลี่เองบอกว่าพอมาถึงก็อยากใส่ชุดแบบคนอื่นบ้างพอตอนใส่ชุดธรรมดาแล้วมันดูแปลกแยกยายก็เลยเข้าไปค้นในห้องจนเจอชุดชุดหนึ่งที่แม่บอกว่านี่เป็นชุดของพี่สาวแม่เองซึ่งแม่เคยเล่าว่าพี่สาวแม่เสียไปนานแล้วซึ่งชุดก็พอดีตัวน้องลี่พอดีในวันนั้นน้องลี่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆของที่นี่ว่าต้องจัดงานศพถึง13วันและทุกๆมื้ออาหารจะต้องไปนั่งกินข้าวกับคนตายทำให้เหมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ห้ามหวีผมหรือห้ามซักผ้าในบ้านถ้าอยากจะซักผ้าก็ต้องฝากเพื่อนบ้านซักไปก่อนในคืนแรกก็ต้องนอนที่นี่แม่ก็บอกกับน้องลีว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องลงไปทำธุระที่ตัวอำเภอจะต้องไปติดต่อเรื่องโลงทำธุระเกี่ยวกับเอกสารที่อำเภอและต้องไปซื้อวัวด้วยเพราะความเชื่อที่นี่มันต้องหาสัตว์มาบูชายัญด้วยครับก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็ให้ช่วยยายรับแขกนะในวันแรกแม่นอนเฝ้าศพคุณตาส่วนน้องลี่ก็ต้องไปนอนกับคุณยายแต่ที่แปลกคือน้องลี่รู้สึกคุ้นเคยแปลกๆกับห้องนอนนี้กลิ่นหมากกลิ่นสมุนไพรในบ้านไม่ได้ทำให้เหม็นหรือเวียนหัวเลยแต่ในคืนนั้นน้องลี่ฝันแปลกๆครับฝันว่าตัวเองกำลังกลิ้งตกเขาที่มันแปลกคือความฝันมันเหมือนวนลูปกลิ้งอยู่แบบนั้นไม่เห็นปลายทางสักทีว่าจะหยุดตรงไหนพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็รู้สึกว่าตัวเองหัวใจเต้นแรงมากๆน้องลี่ได้รับหน้าที่เอากับข้าวไปวางให้คุณตาพร้อมกับจับมือและพูดเป็นภาษาถิ่นที่แม่สอนว่า กินข้าวนะคะ พอพูดจบน้องลี่ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาพอมันมีแวบหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าเหมือนคุณตากำลังลืมตามองและกำลังจับมือเธอไว้แต่มันแค่แวบเดียวจริงๆหลังจากกินข้าวอะไรเสร็จคุณแม่ก็ลงไปทำธุระที่ตัวอำเภอช่วงเช้าก็ต้องช่วยยายรับแขกและตกแต่งบ้านแต่ที่ทำให้เธอแปลกใจคือมีญาติบางคนที่เธอรู้สึกคุ้นเคยมากๆทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนและต้องตกใจอีกครั้งเมื่อมีชาวบ้านแถวนั้นมาถามถึงของชิ้นหนึ่งที่น้องลี่ไม่รู้จักแต่น้องลี่กลับเดินเข้าไปห้องนอนของยายแล้วหยิบของชิ้นนั้นโดยที่เธอยังแปลกใจตัวเองว่ารู้ได้ยังไงในตอนเที่ยงน้องลี่ก็เอาอาหารไปให้คุณตาอีกครั้งและความรู้สึกเดิมมันก็เกิดขึ้นมาอีกความรู้สึกที่เหมือนว่าคุณตากำลังจ้องมองแต่บรรยากาศมันไม่ได้น่ากลัวนะครับอาจจะด้วยว่างานที่นี่เขาเล่นดนตรีกันแทบจะตลอดเวลามีการเป่าแคนมีการตีกลองอยู่ตลอดว่ากันว่ามันเป็นการสื่อสารกับคนตายให้หมดห่วงจนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายสาม แม่ที่ไปกับผู้ใหญ่บ้านก็กลับมาผู้ใหญ่บ้านขับรถกระบะไปส่งแม่ขากลับก็แบกโลงไม้กับวัวมาด้วยหนึ่งตัว แต่สิ่งที่ทำให้น้องลี่ต้องตกใจก็คือด้านข้างของรถกระบะน้องลี่มองเห็นหมาสีดำตัวหนึ่งที่ใหญ่มากๆยืนจ้องมองมาทางน้องลี่ตอนนั้นเธอกลัวก็เลยวิ่งไปหลบหลังยายแล้วชี้บอกว่ามีหมาดำตัวใหญ่มากอยู่ตรงนั้นพอยายได้ยินก็ตกใจรีบไล่น้องลี่ให้เข้าไปอยู่ในบ้านก่อนที่จะคุยบางอย่างกับแม่ยายทำท่าเหมือนร้อนรนและเดินไปสักที่หนึ่งแม่รีบเข้ามาถามน้องลี่ว่าเมื่อกี้เห็นอะไรน้องลี่ก็บอกว่าเห็นหมาตัวใหญ่กำลังจ้องมาแม่รีบเดินมากอดไว้แล้วบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจะช่วยซึ่งตอนนั้นน้องลี่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นแม่สั่งให้น้องลี่กลับไปที่ห้องนอนและห้ามออกมาจนกว่าจะเรียกก่อนที่แม่จะพาคุณตาคนหนึ่งที่โพกหัวสีแดงเข้ามาในห้องแม่บอกว่านี่คือหมอผีประจำหมู่บ้านและจะมาช่วยน้องลี่เพราะตอนนี้น้องลี่อาจจะถูกอะไรบางอย่างไม่ดีจับจ้องอยู่ก็ได้ มีความเชื่อว่าถ้าหากเห็นอะไรแปลกๆแบบนั้นอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตมีการทำพิธีและเอากระดาษที่ถูกตัดเป็นรูปต่างๆมาผูกไว้รอบห้อง และบอกกับน้องลี่ว่าตั้งแต่นี้ไป 24 ชั่วโมงจะต้องอยู่ในห้องนี้ห้ามออกไปไหนจะปวดฉี่ปวดอึก็ให้ใช้กระโถนที่เป็นถังน้ำปิดฝาอยู่ โดยความที่แม่และยายดูกังวลมากก็เลยยอมทำตาม คืนนั้นขนาดยายเองก็ต้องนอนข้างนอกกับแม่ปล่อยให้น้องลี่อยู่ในห้องแค่คนเดียวและเธอก็ฝันเหมือนเดิมอีกครั้งฝันว่าเธอกำลังกลิ้งตกเขาหรือตกหน้าผาแบบไม่มีที่สิ้นสุดแต่รอบนี้น้องลี่สะดุ้งตื่นกลางดึกและตอนนั้นมันอยู่ในช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียวขณะที่กำลังสลึมสลืออยู่นั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุไล่เลี่ยกับเธอ นั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกในห้องตอนนั้นปากมันก็พูดไปเองว่า เขาห้ามหวีผมนะคะหญิงสาวคนนั้นหันกลับมาสติของน้องลี่ก็หายไปอีกครั้งแล้วกลับไปฝันแบบเดิมอีกจนเช้าแม่ก็เอาข้าวมาให้กินบอกว่าทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็ได้ออกจากห้องแล้วน้องลี่ถามว่าเมื่อคืนมีใครเข้ามาในห้องหรือเปล่าเพราะเธอเห็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งกำลังหวีผมอยู่ในห้องตอนนั้นแม่ก็ตกใจบอกว่าไม่มีใครเข้าห้องได้เลยนะฝันหรือเปล่าพอแม่พูดถึงฝันก็เลยเล่าให้ฟังว่าน้องลี่ฝันเห็นตัวเองตกเขาและกลิ้งแบบนี้มา2 คืนแล้วซึ่งคำพูดนั้นทำให้แม่เงียบไปก่อนจะถามกลับว่า หญิงสาวที่เห็นเมื่อคืนหน้าตาเป็นยังไงน้องลี่ก็อธิบายรายละเอียดรูปร่างและอายุคร่าวๆไปนั่นทำให้แม่ร้องไห้ออกมา แม่บอกว่านั่นคือป้าของน้องลี่ที่หายตัวไปตั้งแต่แม่อายุแค่10 ขวบขณะที่ออกไปหาของป่ากับคุณตาอาจจะเป็นเพ่อน้องลี่ใส่ชุดของเขาอยู่เลยอาจจะสื่อถึงกันได้แม่รีบเอาข้อมูลนี้ไปบอกกับยายซึ่งทำให้บ่ายวันนั้นหมอผีคนเดิมก็กลับมาอีกครั้งวันนี้คุณตาหมอผีจ้องมองน้องลี่แปลกเป็นพิเศษก่อนที่จะให้น้องลี่ยื่นมือออกมาแล้วถือสายสิญจน์ไว้ก่อนจะร่ายคาถาบางอย่างตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรจู่ๆก็รู้สึกหนาวสั่น และภาพก็ตัดไปเลยรู้สึกตัวอีกทีตอนนี้ก็มืดแล้วมีแม่นั่งอยู่ข้างๆก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม่เล่าให้ฟังว่าจู่ๆน้องลี่ก็ตัวสั่นแล้วร้องไห้หลังจากนั้นน้องลี่ก็เริ่มพูดเป็นภาษาถิ่นซึ่งนั่นคือพี่สาวของแม่ที่หายตัวไปเมื่อ30 ปีที่แล้วได้เข้ามาสิงร่างน้องลี่แล้วบอกกับครอบครัวว่าพี่สาวของแม่ตอนนั้นอายุได้16 ปีวันหนึ่งได้ออกไปหาของป่าบนภูเขาหลังหมู่บ้านซึ่งก็หากันปกติไม่ได้มีอะไรพ่อก็จะแยกไปล่าสัตว์และไปหาของใหญ่ส่วนพี่สาวก็จะแยกไปหาผักหาเห็ดหาสมุนไพรแถวนั้นจนกระทั่งตอนที่เธอเดินขึ้นไปหาผักบนภูเขาในพุ่มไม้พุ่มหนึ่งเธอเจองูพิษพุ่งกระโจนออกมาโดยความที่ตรงนั้นเป็นเนินสูงทำให้เธอหงายหลังและกลิ้งตกลงมาจนถึงหน้าผาใกล้ๆแล้วก็หลุดตกลงไปซึ่งตรงนั้นเป็นป่าทึบเมื่อก่อนก็มีการระดมชาวบ้านไปหากันในป่าแต่ยังไงก็หาไม่เจอและบอกกับน้องลีว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องเดินทางไปบนภูเขาซึ่งไปกับแม่และคุณตาหมอผีเพื่อเชิญวิญญาณของพี่สาวแม่กลับมาทำพิธีร่วมกับคุณตาเพราะตอนนี้เหมือนดวงจิตบางส่วน อาจจะสื่อได้แค่กับน้องลี่และหมอผีก็บอกอีกว่าหมาดำตัวนั้นอาจจะไม่ได้มาทำร้ายอาจจะเป็นผีป่าที่มาเตือนหรือนำทางให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นวันรุ่งขึ้นก็เตรียมตัวออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่จุดจุดหนึ่งก่อนที่จะต้องลงเดินไปประมาณโลกว่าน้องลี่ไม่เคยเดินป่าไกลขนาดนี้มาก่อนต้องเดินเดินหยุดหยุดเป็นระยะจนไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นป่าทึบใกล้หน้าผาหมอผีบอกให้น้องลี่นั่งลงแล้วยกมือไหว้พร้อมกับให้แม่ของน้องลี่กอดน้องลี่ไว้เพื่อป้องกันอันตรายบางอย่างหมอผีเดินไปที่ริมหน้าผารายคาถาและจุดธูปโยนลงไปด้านล่างพร้อมกับเป่าแคนอาการหนาวเย็นมันกลับมาอีกครั้งน้องลี่ตัวสั่นภาพที่อยู่ตรงหน้าคือหญิงสาวที่เธอเห็นในห้องนอนใส่ชุดชนเผ่าจู่ๆก็เดินขึ้นมาจากหน้าผา และมุ่งตรงมาที่เธอสติของน้องลี่ไม่ได้หายไปแต่ควบคุมร่างกายไม่ได้เธอจำได้ว่าเธอพูดภาษาถิ่นบางอย่างก่อนที่จะเดินตามแม่และหมอผีออกมาจากป่าระหว่างทางก็ไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อถึงบ้านก็เห็นว่าชาวบ้านและยายยืนรออยู่เยอะมากความรู้สึกเศร้ามันเข้ามาโดยที่น้องลี่ควบคุมไม่ได้ร่างนั้นเดินไปที่หน้ายายแล้วพูดอะไรบางอย่างก่อนที่ภาพจะมืดลงน้องลี่ตื่นขึ้นมาในห้องที่แม่นั่งเฝ้าอยู่ ก่อนจะถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่บอกว่าต้องขอบคุณน้องลี่มาก ที่พาวิญญาณของพี่สาวแม่มาทำพิธีแบบถูกต้องสักทีน้องลี่ถามแม่ว่าคำพูดสุดท้ายที่น้องลี่พูดก่อนที่จะสลบไปพูดว่าอะไรแม่ตอบว่าคำนั้นเป็นภาษาถิ่น ที่พูดว่ากลับมาแล้วนะ ตอนนี้แคร่ที่วางอยู่กลางบ้านก็มี2แคร่ แคร่หนึ่งเอาไว้วางโลงของคุณตา ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นตุ๊กตาฟางคล้ายๆหุ่นไล่กา ที่สวมชุดชนเผ่าอยู่ คุณยายเข้ามาขอบคุณและกอดน้องลี่ เหตุการณ์ทุกอย่างมันผ่านไปอย่างปกติ น้องลี่ต้องเตรียมข้าวมาให้คุณตาและพี่สาวแม่แบบนี้ทุกมื้อ จนกระทั่ง3วันต่อมาคุณพ่อก็ตามมาสมทบด้วย เมื่อครบกำหนดก็นำร่างของคุณตาและหุ่นของพี่สาวแม่ไปฝังไว้ที่เนินหลังหมู่บ้าน และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของน้องลี่ครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ